สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มา test power box นะครับ กล่องไฟของเรานะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ แบต 100 แอมป์นะครับ มีระบบต่ำตัดนะครับ ต่ำตัด ไม่ให้ใช้จนแบตต่ำเกินไปนะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์แบตแล้วก็เบรกเกอร์ฝั่ง220 โวลต์นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์ 3,500 วัตต์นี่วัตต์ peak นะครับ ใช้จริงก็ไม่ควรเกิน 1,200 หรือ 1,500 นะครับ แบต ข้างล่างจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ100 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ มีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ดูดเข้าตัวนี้เป่าเข้ามาครับ ตัวนี้ดูดความร้อนออกนะครับ ตัวนี้ก็คือ buck converter นะครับ คือ มีหน้าที่ ลดแรงดันนะครับ เพื่อไปใช้กับระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวsolid state นะครับ เอาไว้ตัดต่อสวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ charger นะครับ รุ่นเล็กนะครับ รุ่นธรรมดานะครับ PMW 30 แอมป์นะครับ ในกล่องนะครับ ส่วนบนกล่องก็จะมีอะไรบ้างครับ มีสวิตช์ เปิดปิดDC นะครับ 12 โวลต์นะครับ ปลั๊กตรงนี้ครับ ระบบชาร์จแล้วก็ตัวนี้ก็ 12 โวลต์เอาไว้ ใช้กับ แสงสว่างนะครับ นี่นะครับ เปิดนะครับ ปิดนะครับ แยกตัวนี้เป็น สวิตช์เปิด อินเวอร์เตอร์นะครับ เราเอาขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับ ปิด ตัวนี้เป็นมิเตอร์วัดพลังงานนะครับ ฝั่ง AC นะครับ 220 เวลาเปิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้ไฟไปแล้ว กล่องนี้ใช้ไฟไปแล้ว 22 หน่วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ที่ 26.9 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ กล่องไฟ ส่วนแผงที่ใช้นะครับ เป็นแผง 400 วัตต์นะครับ แผงพับได้นะครับ ตัวนี้พับแล้วก็จะเหลือ เท่าช่องหนึ่งเนี่ยครับ น้ำหนักประมาณ 14 โลนะครับ ผมชั่งดู พับแล้วก็จะหิ้วเหมือนกระเป๋านะครับ ตัวนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.9 แอมป์นะครับ เข้าแบตนะครับ เพราะว่าตัวนี้แดด ไม่ค่อยมีนะครับ บ่าย 3กว่าแล้วฮะ แดดไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราจะ test load นะครับ ตัวนี้นะครับ ได เป่าความร้อนนะครับ อยู่ที่ มี2เกียร์นะครับ เกียร์1กับเกียร์2นะครับ เกียร์1ก็ เบอร์1นะครับ อยู่ที่750วัตต์ 750วัตต์เท่ากับมอเตอร์1แรงนะครับ แล้วก็เกียร์2อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ test นะครับ test เบอร์1ก่อนนะครับ เบอร์1นี่นะครับ 750โดยประมาณนะครับ พัดลมนะครับทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ test เบอร์2นะครับ เบอร์2นี่ 1,500 วัตต์นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ 1,450 วัตต์นะครับ ความร้อนไม่มีนะครับพัดลมนะครับ แรงมากนะครับ ประมาณนี้ครับ